ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบ เนื้อหอมไม่เบาหลายทีมเล็งสอยรอฟเฟรน เดยันรอฟเฟรนประกันหลังสำรองของหงแดงลิเวอร์พูลเนื้อหอมไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าล่าสุดมีข่าวว่าหลายสโมสรอยากได้ตัวไปร่วมก๊วน ซึ่งก็รวมถึงสองยักษ์ใหญ่ในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยแหละครับอาร์เซนอล ท็อตแนมสเปอร์ และลาซิโอต่างให้ความสนใจในการเซ็นสัญญาคว้าตัวเดยันลอฟเฟรนเซนเตอร์แบ็กชาวโครเอเชียของหงแดงลิเวอร์พูลมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามการรายงานจากลาลาซิโอเซียโมนอยสื่อของประเทศอิตาลีโดยรอฟเฟรนซึ่งเกือบอำลาถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาได้ลงสนามกับลิเวอร์พูลแค่สองนัดเท่านั้นนับตั้งแต่ก้าวสู่ปี สองพันยี่สิบ นะครับและล่าสุดลาลาซิโอเซียโมนอยก็ระบุว่าลาซิโออยากได้เจ้าตัวมาเสริมแนวรับไว้ลุยศึกฤดูกาลหน้าซึ่งนอกจากอินทรีฟ้าขาวแล้วสื่อดังกล่าวยังอ้างว่าอาร์เซนอลและสเปอร์รวมถึงโอลิมปิกลียงและเอซีมิลานต่างก็ให้ความสนใจในตัวประกันหลังทีมชาติโครเอเชียในวัย สามสิบ ปีเช่นเดียวกันนะครับปัจจุบันลอฟเฟรนซึ่งย้ายจากเซาแธมป์ตันในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบสี่ เหลือสัญญากับหงแดงลิเวอร์พูลถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด และก็คาดว่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ราว สิบแปด ล้านปอนด์หรือประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทล่ะครับ ลิเวอร์พูลทางสะดวกเชลซีเลิกล่าแวร์เนอร์แล้ว หงแดงลิเวอร์พูลพบเส้นทางที่ง่ายขึ้นในการล่าตัวตีโมแวร์เนอร์ดาวยิงเนื้อหอมของแอร์แบร์ไรซิกเพราะว่าล่าสุดเชลซีหันไปเอาจริงกับเป้าหมายอื่นแทนแล้วล่ะครับเชลซีสโมสรมหาเศรษฐีเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ล้มเลิกแผนการออกไล่ล่าตัวตีโมแวร์เนอร์กองหน้าคนเก่งของแอร์แบร์ไรซิกทีมดังแห่งศึกบันเดสลีกาเยอรมนีมาเสริมทัพหลังจากจบฤดูกาลนี้แล้วนะครับตามการรายงานจาก The Athletic สื่อกีฬาชื่อดังโดยสิงห์บลูส์เป็นหนึ่งในหลายๆทีมที่อยากได้ตัวแวร์เนอร์ตั้งแต่ช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมแล้วนะครับแต่หลายฝ่ายมองว่าลิเวอร์พูลเป็นตัวเต็งในการจะได้ตัวดาวยิงทีมชาติเยอรมันวัย ยี่สิบสี่ ปีไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้แหละครับและล่าสุด The Athletic ก็ระบุว่าเชลซีได้หันไปเล็งมุสซาเดมเบเล่หัวหอกของโอลิมปิกลียงเป็นเป้าหมายหลักแทนแล้วนะครับหลังจากที่ประเมินสถานการณ์แล้วว่าพวกเขามีโอกาสน้อยกว่าหงแดงในการไล่ล่าตัวแวร์เนอร์แหละครับทั้งนี้เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าแฟรงค์แลมพาร์ดผู้จัดการทีมของเชลซีต้องการกองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมไว้สู้ศึกฤดูกาลหน้าและอาจจะพิจารณาปล่อยตัวคนใดคนหนึ่งออกไประหว่างโอลิเวียชิรูกับมิชชี่บัตชูอายี่แหละครับ เสริมหลังบ้านแมนยูคิดทาบอุมติตี้ร่วมทัพซัมเมอร์นี้ สปอร์ตสื่อกีฬาของแคว้นกาตาลุญญาตีข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดที่จะเอาซามูเอล อุมติตี้ประกันหลังของบาร์เซโลนามาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ให้ได้โดยที่กิเก้เซเตียนเทรนเนอร์ของอาซูลกราน่าก็พร้อมจะปล่อยเขาออกจากทีมเช่นเดียวกันนะครับแมนยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังวางแผนจะทาบทามซามูเอล อุมติตี้กองหลังของไอ้ต่างดาวบาร์เซโลนามาร่วมทัพแบบจริงจังในช่วงซัมเมอร์นี้แหละครับตามการรายงานจากสปอร์ตสื่อกีฬาของแคว้นกาตาลุญญาโดยอนาคตของอุมติตี้กับบาร์เซโลนาเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับหลังจากที่เขามักจะโดนอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยๆและก็มีผลทำให้เขาไม่ได้เป็นตัวหลักของทีมอีกต่อไปโดยซีซั่นนี้เจ้าตัวเพิ่งลงเล่นไปในเกมลีกแค่สิบเอ็ดนัดและจำนวนนั้นก็เป็นตัวจริงเก้านัดนะครับโดยถึงแม้อาร์เซนอลจะให้ความสนใจในตัวอุมติตี้เช่นเดียวกันแต่สปอร์ตก็บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงจังกับการล่าตัวดาวเตะชาวฝรั่งเศสมากกว่าโดยฝั่งปีศาจแดงกำลังต้องการเซนเตอร์แบ็กถนัดเท้าซ้ายเพราะเชื่อว่าคนแบบนั้นจะรับบทบาทเซนเตอร์แบ็กทางฝั่งซ้ายได้ดีนะครับขณะที่ทั้งแฮร์รี่แม็กควายวิกตอร์ลินเดเลฟเอริกแบยี่และก็ฟิลโจนส์สี่กองหลังในทีมชุดใหญ่ของพวกเขาต่างก็เป็นพวกที่ถนัดเท้าขวาด้วยกันทั้งสิ้นแหละครับทั้งนี้สปอร์ตเสริมว่ากิเก้เซเตียนเทรนเนอร์ของบาร์เซโลนาพร้อมจะปล่อยอุมติตี้ออกจากทีมถ้าหากได้ค่าตัวที่เหมาะสมนะครับแม้ว่าส่วนตัวแล้วเซเตียนจะชอบลูกทีมรายนี้เอามากๆก็ตามโดยบาร์เซโลนาเคยจ่ายเงินไป ยี่สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทเพื่อคว้าตัวอุมติตี้มาจากโอลิมปิกลียงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบหก แหละครับฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ